เอ่อเรื่องมันเกิดอยู่ที่ว่า ผมให้ Chat gpt ไปแนะนำเกมให้ผม คือเกมขยะ และมันแนะนำให้ผมอยู่ที่อะไรอะเกมบั๊ก เกมขยะที่มีแต่บั๊ก แนะนำเกมหนึ่งเกมแพ้ ที่บั๊ก <laughs> ฟิสิกส์พังเพียบ ฟิสิกส์พัง เกมสองอะไรอะเกมสามเกมสี่มา แล้วผมได้เลือกอยู่ เอ่อ ผมเลือกเกมที่หนึ่งมานะฮะ เกมที่หนึ่งไหน ผมเลือกเกมเนี้ยเกมแพะ เกมแพะทำลายเมือง บั๊กหลุโลก ฟิสิกส์พังๆ และเล่นด้วยความตลก blah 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 แบบจริงใจ นี่พอผมเลือกมาแบบนี้เป็นแบบเนี้ย นี่แล้วก็เข้าไปดู นี่มีแพะสามตัว นี่สามารถโหลดได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยนะ สตูก็มีด้วย แล้วก็นี่ ดูหน้าแพะ ดูหน้าแพะสิ แพะมันดูสมจริงนะ เขาทำมาปั้นด้วยดีนะ มีแพะหัวกลวยด้วย หัวกลวยอ่ะ อันนี้ส่วนสัตว์แพะ อันนี้แพะหัวหมวก นี่แพะหัวกลวย นี่แพะเตะบอลด้วย อันนี้อะไร แพะชนรถ ไอ้ข้างล่างมีใส่ให้อีเมลด้วยนะ นี่ โคตรหล่อโคตรเท่แพะไอ้นี่ผมเข้ามาดูใน Steam แล้ว นี่ โอ้เชิดราคาห้าร้อยเก้าสิบพักไว้ก่อนสำหรับเกมนี้ ไปเกมใหม่ ถามอะไรก็ได้ใช่ไหม เกมฟรี ที่ขยะ อ่ะ <laughs> นี่ผมถามไปนี่ พี่ชายเขาก็ตอบผมว่าสำหรับเกมฟรี เกมที่หนึ่งแคปเกม blah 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 สำหรับนี่ปี monster แปลกๆ แบบไหมครับ blah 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 no blah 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 <laughs> จุดขายคือ นี่พังแบบตั้งใจมีมอนชื่อบักกี้ด้วย ว่างั้น นี่แล้วก็แนะนำเกมมาให้เยอะแยะเลย ส่วนเกมที่ผมเลือกก็จะเป็น เอ่อ เกมที่สองแล้วกัน เกมที่สองไหม ใช่ เกมที่สอง ผมเลือกเป็นเกมที่สอง ชื่ออะไร M U C K มุกเหรอ นี่ผมเข้ามาดูแล้ว เกมฟรีแหละ ภาพก็เหมือนโดกระปองเลย ดูใจเหมือนโดกระปองเลยเวอร์ชัน สาม ดี เหมือนโดกระปองเลย ดูสิ นี่มีมีแบบแนะนำสเปคขั้นต่ำบลาบลาบลาไปเยอะแยะ มีสมัคร <laughs> เป็นเกมออนไลน์เหรอเนี่ย ผู้เล่นหลายคนด้วย เล่นเกมเลย ผมดาวน์โหลดเกม